ข้าวหน้าถั่วเน่าทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ถั่วเน่าก็คือนัตโตะของญี่ปุ่นเนี่ยครับดีต่อสุขภาพนะครับ เหมาะสำหรับนะครับใครที่ต้องการเสริมโปรไบโอติกธรรมชาตินะครับ เริ่มจากเรานำเจ้านัตโตะเนี่ยนะครับเปิดฝาออกมานะครับ เราจะคนนะครับเพื่อให้ยางยืดเนี่ยเขาออกมาไอ้ยางยืดเนี่ยแหละครับ ดีต่อสุขภาพครับ หน้าตาไม่น่าทาน แต่บอกเลยว่าดีต่อสุขภาพมากๆครับ เราจะนำมาโปะบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ จะเป็นข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวไทยก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะ top ด้วยไข่แดงสดนะครับผมเพื่อเพิ่มความมันอีกนิดนึง และก็ตามด้วยไข่กุ้งจะได้มี texture เปาะๆแปะๆกันสักหน่อย ตามด้วยต้นหอมซอยครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องปรุงก็น้อยเอาสุดๆครับ ใครชอบวาซาบิก็ทานกับวาซาบิ แค่นี้เราก็จะได้ข้าวหน้าถั่วเน่าแล้วล่ะครับ ข้าวหน้าถั่วเน่าไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ